อ้าวเรียบร้อยแล้วไม่แล้ว
อ้าว อ้าว ชิบหายแล้ว เฮียรอบโต๊ะเลยดิอ้าว อ้าว อ้าว อ๋อคือเอา10เต็มอีกแล้ว
ไอ้ว่าเท่าไหร่บอกกัน
เก้าพอ
ลงรูขนาดนี้
เออเมื่อกี้เก้าพอไม่ถึง10หรอกไม่ได้เท่าบอสหรอกจริงๆเมื่อกี้
ไม่ได้ทำอะไรหรออยากรู้ว่า
อะไรคืออะไรอ่ะ
10เต็มบอสเมื่อกี้เล่นท่าลงไงไม่เก้าพอบอส10ไปแล้ว
10 เต็มวะ บอส10ไปแล้วก็ได้9อ่ะในบอสตึกไหนอีกอ่ะตึกไหนอีกอ่ะ
เดี๋ยวจะไปหาพะโล้ก่อนแลนแดง
อ๋อโอเคไปกันเลยแวะไปเดียวกันก็ได้ค่ะ
ตรงไปเลยพี่เดี๋ยวบอกทาง
เออ ไป
นี่ขับรถ mark map อยู่เดี๋ยวเนี่ย
ใช่ข้าม ยังจำทางไม่ได้
ผ่าขึ้น
ข้าอยู่เมืองนี้ไม่นานเองคิดว่าข้าอยู่มานานแล้วเหรอ
ไม่มันก็เหมือนกันหมดทั้งโลก
ไม่ข้าเพิ่งเคยเข้าอย่างเงี้ยโอ๊ยโอ๊ยบอสโอ๊ย
โอ้โห บูท
บูซะด้วย
ยังแค่บูท
พี่อยากซ่อมรถอยู่
ไอ้เหี้ยเอาอะ
เชี่ยโคตรบูท
บอส
เฮ้ย
บอสเอาบอสเรียบร้อย
เชี่ยอะไรวะนะ เชี่ยอะไรวะนะ
บอส
เฮ้ย
เราเล่นเกมชนรถกันอยู่เหรอหรือยังไง
ชนจากทางนี้ดีกว่า
เรียบร้อยดับเลย
บอสดับปะเนี่ยบอสดับ
เสียงเหมือนรถดับเลยอ่ะ
บอสไม่ emote เมนูอ่ะบอส emote เมนูอ่ะ
ทำไม่เป็นหรอกให้เขาลงก่อน
แล้วทำ แล้ว
ไอ้เหี้ยเบา
แล้วทำบอลเจ้า โอ้
ว้าขึ้น
โอ้ย โอ้ยเอาไงเนี่ย
ไม่ถึงแลนแดง
เอ้ยปวดท้องเลยกูโอ้ย
ตั้งใจหรือเปล่าถามก่อนแค่นี้
ไม่จะชนเนี่ยแล้วบอสออกมาพอดี จะชน
ทำบอล
คุมะ
จะชนให้บอส
คุมะ
บอสหนูจะชนให้บอสหนูหวังดี
คุมะ คุมะ
ตายแน่
มึงเห็นตากูไหม มึงดูตากูเนี่ย มึงเห็นตากูไหม
เลย เยอะโอ้ยพอก่อนพอก่อน
หนูจะขาดใจตาย
โอ้ย
เองก็หยุดขับดิเองก็หยุดขับเองก็หยุดขับดิ
เห็นตาบอสปะล่ะ
เองหยุดขับ
โอ้ย
ไม่เป็นไร
โอ้โหยังแค่บอสตาช้ำเลย
แว่นกูอยู่ไหนแว่นกูอยู่ไหน
บอสบอส หน้าบอสมีรอยลาย ยางรถยนต์หนูด้วย
โอ้ย โอ้ยน้ำตาไหลว่ะ เฮ้ยเมื่อยว่ะพอก่อนโอ้ย
เหี้ยแม่งเห็นทั้งเห็นแม่งยังบดเข้าไปอีกไอ้สัตว์
เอ้ยหยุดก่อนเอ้ย
ไอ้ตรงนี้สวัสดีครับ
คันแดงครับ
บอสซ่อมให้หนูด้วยดิบอส
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งโทรใจให้เขาไป1,000เนี่ย
นี่ไงซ่อมให้หนูด้วย
คุณแม่จ๋าอีกคันนึงนะครับคุณ
ซ่อมสองคันเลยก็ได้ครับ
ได้ครับคุณแม่ครับ
ได้ครับ
เอาชิบหาย บอสยังไม่พอขำใส่บอสอีก ดูตาบอสดิพาขึ้น
ทำไมตำรวจแม่งไม่เคยมาไล่สักทีเลยวะ
เอา โอ้ เอาแล้ว บอส
พี่โบโบหันหน้ามาหน่อย
ขำไม่ไหวแล้วตอนนี้
เอ้ยคุณมาขับ
บอสดู
ไอ้สัตว์
เจอ
เฮ้ยทำไมมันมีรอยยางรถยนต์หนูอะบอสหนูไม่เข้าใจ
โอ้
ของเราหรือเปล่าอะ
เดมอน
บอส
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คุมะ แต่ที่สำคัญ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ว่าเราจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ส่องจุ๊บ มั่ว <laughs>